สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับเครื่องเพชรกล้าเครื่องรางหลวงพ่อเดิมนะครับในช่อง YouTube นะครับ วันนี้นะครับผมขอนำเสนอนะครับเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นดาบ2เล่มนะครับนี่นะครับ เพื่อท่านใดสนใจนะครับดาบยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่ยังมีมนต์ขลังนะครับยัง มีความ เก่าเก็บเข้มขลังนะครับ ลึกๆยุคลึกๆของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับเผื่อท่านใดกำลังมองหานะครับหรือกำลังมองหา สะสมไว้นะครับนับวันยิ่งจะหายากนะครับ เก่าๆนะครับยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ทักทายมาได้นะครับผมที่ 061-059-1663 ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ นี่นะครับ อาจจะรีวิวยากหน่อยนะครับเพราะว่า ผมได้มาจาก บ้านหลังเดียวกันนะครับ3เล่มนะครับ เล่ม คลิปก่อนผมก็รีวิวไปแล้ว1เล่มนะครับนี่นะครับ เล่มนี้นะครับ เป็น มีความยาวอยู่ที่24นิ้วเลยนะครับฝักลมด้าม24นิ้วนิดๆนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นไม้นะครับแต่ตรงนี้คล้ายกระดูกนะครับเนี่ยนะครับ ทำเป็น3ท่อนนะครับนี่นะครับตรงด้ามจับตรงนี้น่าจะเป็นกระดูกนะครับ ผมไม่ได้ส่องดูนะครับ จะเป็นกระดูกหรือจะเป็น เขานะครับแต่มีความแข็งแรงนะครับนี่นะครับ สมบูรณ์นะครับแล้วถัดขึ้นมาจะเป็นไม้นะครับ เห็นไหมครับก็จะเป็น3ท่อนนะครับ นี่นะครับ ฝีมือประณีตมากนะครับคำคล้านะครับเห็นไหมครับ รัดด้ามด้วยปีเนียมนะครับ ฝักก็รัดด้วยปีเนียมนะครับ ดูไม้เก่าความเก่าของเขานะครับนี่นะครับเก่าๆเดิมๆแบบบ้านๆนะครับ ดาบ3เล่มน่าจะอยู่ยุคเดียวกันนะครับ ท่านน่าจะสะสมมาจากยุคเดียวกันนะครับนี่นะครับ รัดด้วยปีเนียมนะครับนี่ครับดูความ เก่าๆชำรุดนะครับเก่าเก็บเข้มขลังนะครับ นี่ครับ นี่ครับอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ดูใบดาบนะครับเป็นลายใบโพโบราณนะครับ เล่มนี้นะครับ ความยาวของใบดาบนะครับอยู่ที่13นิ้วนะครับ เป็นลายโพโบราณนะครับ ดูครับไข่ธรรมชาติจับนะครับ ข้างนะครับแน่นไม่โยกไม่คลอนนะครับเก่าๆเดิมๆนะครับ นะครับหนึ่งร่องเลือดนะครับ ใบดาบไม่ได้ขัดนะครับ ผมก็ได้หยดน้ำมันนะครับ ลงไป 3-4 หยดแล้วก็ถูนะครับ ความวาวเขาขึ้นเลยนะครับนี่นะครับ ยังขัดไม่ถึงเนื้อเหล็กนะครับถ้าขัดออกมาจะสีเขาจะวาวกว่านี้นะครับ เผื่อท่านบางท่านนะครับ อาจจะชอบความ คำคล้าของเขานะครับความโบราณนะครับ ก็ อยากให้ท่านเห็นนะครับความเก่าๆความโบราณนะครับ อายุของดาบนะครับ ตอกร่องเลือดลึกนะครับ ดาบสามเล่มนี้ผมว่าน่าจะอยู่ยุคเดียวกันนะครับเป็นดาบยุคเดียวกันแน่นอนนะครับ ลายตอกเหมือนกันนะครับนี่นะครับ ไม่ขึ้นคมนะครับไม่ขึ้นคม นะครับ ถ้าท่านบูชาไปท่านอยากไปขึ้นคมก็ได้นะครับ หรืออาจจะไป ขัดไปถูนะครับ แต่ผมไม่ขัดไม่ถูนะครับผมอยากให้เห็นความคล่ำคล้าความเก่าๆนะครับ ของดาบนะครับนี่นะครับ ส่วนเล่มที่2นะครับ ความยาวอยู่ที่29นิ้วนะครับใบดาบอยู่ที่16นิ้วด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เล่มนี้นะครับ ยาวอยู่29นิ้ว นะครับทรงเขาจะเหมือนเล่มก่อนที่ผมรีวิวไปคลิปก่อนนะครับที่ผมรีวิวไปเล่มหนึ่งนะครับ ทรงจะเหมือนกันนะครับ แต่เล่มนั้นเขาจะพันด้วยเชือกไว้นะครับลงรักไว้นะครับที่ฝักนะครับ แต่เล่มนี้ไม่นะครับนี่ครับแต่พันเชือกไว้อยู่นะครับเก่าๆนะครับดูอายุของเชือกนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตดูจะมาเป็นยุคเดียวกันนะครับเป็นยุคเดียวกันนะครับ ที่ท่านได้สะสมไว้นะครับ น่าจะยุคเดียวกันเลยนะครับน่าจะทำพร้อมกัน นะครับ ฝักรวมด้ามยาวอยู่29นิ้วนะครับความยาวเท่าเล่มแรกเลยนะครับ อายุเท่ากันนะครับ อยู่ที่จุดประสงค์นะครับของเจ้าของเดิมว่าท่านจะนำมาใช้แบบไหนนะครับ นี่นะครับผ่านการใช้งานมานะครับ นี่ครับดอกไม้เก่าๆนะครับฝักเก่าๆนะครับ ยาวอยู่ที่16นิ้วเลยนะครับใบดาบ เล่มนี้ตอกเป็นเสมาครึ่งใบนะครับ นี่นะครับ สันดาบหนานะครับตัวข้างนะครับแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ นี่ครับ ต้องเลือดลึกนะครับตอกลาย นะครับ เหมือนกันนะครับ เด็กเหมือนกันนะครับ น่าจะอยู่ยุคเดียวกันนะครับ สันดาบหนานะครับ ขออภัยด้วยนะครับกล้องไม่ชัดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็ซูมขึ้นมานะครับดูชัดๆนะครับ บางครั้งอาจจะย้อนแสงนะครับ ถ้าตรงไหนดูไม่ทันนะครับหรือว่าดูไม่ชัดนะครับก็ทักทายมา เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพนิ่งให้ชมนะครับ ทักมาในไลน์ก็ได้นะครับโอ้ขออภัยครับ นี่นะครับ สีมาครึ่งใบดูความตอกเก่าๆนะครับ ไม่ได้ขัดไม่ได้ถูนะครับ ซื้อน้ำมัน ที่บำรุงปืนนะครับมาชโลมสักนิดนะครับโอ้โหวาวเลยละครับนี่นะครับ เพื่อท่านใดนะครับบูชาไปนะครับดูแลรักษาไปดาบนะครับไปมีดนะครับ น้ำมัน ที่เขาดูแลปืนนะครับมาเช็ดถูโหวาวเลยนะครับนี่นะครับ จะเห็นเด็กเนื้อในของเขาเลยนะครับนี่นะครับ เพื่อท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับคลิปไหนวิดีโอไหนก็ทักทายมานะครับ โทรมาได้นะครับผมที่ 061-059-1663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ